สวัสดีทุกท่านที่เป็นชาวราศีสิงห์นะคะ คำว่าราศีคือการเดินทางของดาวอาทิตย์ในหลักโหราศาสตร์ ดาวอาทิตย์ท่านเดินหนึ่งราศีใช้เวลา 30 วันเป๊ะๆ แต่ว่า ปฏิทินของโลกมนุษย์อย่างประเทศไทย ลงท้ายด้วยคม31 วัน ลงท้ายด้วยยนต์30 วัน ยิ่งกุมภามี 28 หรือ 29 วันเนี่ยค่ะ ดังนั้นการยกเข้าแต่ละราศีของดาวอาทิตย์ท่านจึงเดินไม่แน่นอน ว่าจะตกวันที่เท่าไหร่ คนที่มีปัญหาในการวางราศีคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 13 ถึง 19 ของทุกเดือนค่ะ คุณจะเป็นคนราศีอะไรนั้นขอให้ไปดูปฏิทินการเดินของปีนั้นๆนะคะ ส่วนลัคนาได้จากไม่ว่าคุณจะเกิดวันที่เท่าไหร่ก็ตาม เดือนอะไรก็แล้วแต่พศอะไรก็แล้วแต่ คุณรู้เวลาตกฟากของตนเอง ยังไม่รู้เวลาที่แน่ชัดแม่บอกว่าดึกแต่ยังไม่เที่ยงคืน 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มอย่างนี้ก็ยังถือว่าได้นะคะ คุณรู้เวลาตกฟากละ ส่วนถ้าอยากจะรู้ว่าวางลัคนาอยู่ตรงไหนให้เป็นหน้าที่ของหมอดูค่ะ แต่ว่าหมอดูแต่ละคนก็มีความรู้ความเข้าใจไม่เท่ากัน เพราะ ดวงชะตามันไม่ใช่สิ่งที่ดูง่ายๆค่ะ ดวงชะตาคือของจริงของชีวิตมนุษย์ เราสะสมมาไม่รู้กี่ชาติ เขาไม่ได้ให้พิสูจน์ขนาดนั้น เขาไม่ได้ให้เราพิสูจน์ขนาดนั้น ชีวิต ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ความเป็นจริงชีวิตไม่ได้ยุ่งยาก ตื่นขึ้นมา ทำงาน ได้เวลาพักก็นอน ตื่นขึ้นมา ลุกขึ้นมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้เวลาพักก็นอนชีวิตไม่ได้ยุ่งยากเลย แต่มนุษย์ถูกสร้างโปรแกรมมาให้ยุ่งยากค่ะ เราถูกสร้างโปรแกรมมา เขาใส่โปรแกรมทั้งรักโลภโกรธหลงอิจฉาริษยาความไม่รู้หรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ในตัวในตนของเรา เพราะมนุษย์จะต้องขับเคลื่อนโลกถ้าปราศจากมนุษย์โลกนี้ไม่ใช่โลกค่ะ เราถูกสร้างมาให้ขับเคลื่อนโลกดังนั้นถ้าเราจะใช้ชีวิตเรียบง่ายตื่นขึ้นมาทำงานหน้าที่ตนเองเวลาพักก็ไปนอนตื่นขึ้นมาไปทำงานตนเองหรือบางคนอยากจะนอนก็ไม่ต้องตื่น ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรแต่ความเป็นจริงไม่อะ ถ้าเราไม่หากินข้าวใส่ร่างกายเราเราก็ไม่มีพลังสักวันหนึ่งเราก็ต้องตาย ถ้าเราไม่ออกไปทำงานบางคนก็ไม่มีเงินใช้ เราถูกบังคับมาเราถูกบังคับมา แล้วเราเวลาเราไปเจอคนที่เรารักเราก็อยากอยู่กับเขา เวลาที่เราไปเจอคนเกลียดเราก็อยากจะฆ่าอยากจะทำร้ายหรือไม่อยากอยู่ใกล้เลย ดังนั้น เวลาตรวจดวง อย่าดูแต่ดีนะคะ ความดีคือความสุขอยู่แล้วสบายใจแต่เวลาเราทุกข์นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้และก้าวข้ามผ่านมันให้ไปได้ให้ได้เลย ในปลายเดือนธันวาคม 2564 มันมีดาวขยับอยู่3ดวง ใช่ค่ะมันมีดาวขยับอยู่3ดวง มันมีดาวขยับอยู่2ดวงก็คือดาวพุธกับดาวเกตจะยกในดาวพุธจะยกในวันที่ 26 ธันวาคมดาวเกตจะยกเข้าราศีกัมมะหน้าที่การงานการจัดการบริหารบางสิ่งบางอย่างของคุณจะยกในวันที่ 25 ธันวาคม การเดินทางของปลายเดือนธันวาคมเป็นอย่างไร 1. ดาวอังคาร ซึ่งเป็นตัววิริยะ ยังอยู่ในเรือนของหน้าที่การงานยังอยู่ในเรือนของครอบครัวบางครอบครัวเกิดการทะเลาะวิวาท นะคะโดยเฉพาะต้นเดือนธันวาคม บางคนก็อาจจะได้ทรัพย์สินชิ้นส่วนบางสิ่งบางอย่างใหม่ตามคุณสมบัติของพื้นดวงส่วนตัวแล้วก็ตามทักษะวันเกิด ส่วนดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเจรจาติดต่อซื้อขายแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินของคุณเข้าตำแหน่งประ นะคะ ในวันที่ 4ไม่ อ๋อ ดาวการเงินของคุณตั้งแต่วันที่4ธันวาคมคือต้นเดือนธันวาคมก็มีปัญหาละ อยู่จนถึงวันที่26ธันวาคมก็เรียกว่าครึ่งเดือนหลังชีวิตก็ค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของรายได้พอสมควรนะคะแต่ว่าจะได้มากได้น้อยคนที่โชคดีก็คือคนเกิดวันอาทิตย์ได้มากกว่าเพื่อนหรือปัญหา ไม่ คนที่โชคดีก็คือคนที่เกิดวันเสาร์ นะคะคนที่โชคดีก็คือคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วง ปลายเดือนธันวาคม 2564 ปัญหาอุปสรรคหรืออะไรก็แล้วแต่จะได้รับแล้วก็จัดการแก้ไขพอสมควรส่วน ดาวเกตซึ่งจะขยับเข้าสู่เรือนภพกรรมะการบริหารการจัดการชีวิตของคุณบางสิ่งบางอย่างตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคม 2564 ท่านอยู่ 2 เดือน ก็เรียกว่าธันวากับมกราคมคนชาวราศีสิงห์ก็จะมุมานะแล้วก็ลุยงานหนักพอสมควรโดยเฉพาะดาวตัววิริยะตัวอุตสาหะตัวเพียรพยายามเข้าสู่ในหน้าที่การงานในโต๊ะทำงานในบ้านในครัวเรือนด้วยคนราศีสิงห์ ในเดือนธันวาคมเป็นต้นไป แล้วก็ดาวเกตเข้ามาส่งเสริมให้เกิดความฮึกเหิมในเรื่องของบริบทหน้าที่ภาระบางสิ่งบางอย่างเดือนมกราคมเป็นต้นไปก็เรียกว่าเดือน ปลายเดือนธันวาคม ถ้า ยังมีอะไรที่เคลียร์ยังไม่ลงตัวก็ขอให้ค่อยๆเคลียร์ไปนะคะเดี๋ยวการงานบทบาทหน้าที่ของคุณก็จะเด่นชัดหลังดาวเกตยกเข้าสู่เรือนภพกรรมะในวันที่ 25 ธันวาคม 2564 ก็เรียกว่า มกราคม 2565 น่าจะเป็นเรื่องของความโชคดีในเรื่องของการงาน ภารกิจหน้าที่ที่คุณได้ทำไม่ว่าคุณเป็นใครค่ะเด็กนักเรียนนักศึกษาคุณอาจจะคึกคักในการเรียนคนทำงานก็จะรู้สึกคึกคักในการทำงานส่วนใครที่เป็นเจ้าของบริษัทก็คงจะคึกคักในการจัดการการบริหารพอสมควรแล้วก็ที่สำคัญความโชคดีก็คือพระฤหัสบดีตัวขยายก็ยังเล็งลัคนากันอยู่ดาวพฤหัสบดีคือสติค่ะสติมาปัญญาเกิด ดังนั้นถ้ามันจะเกิดมาก หยุดเที่ยวปีใหม่ก่อนก็ได้นะคะหยุดเที่ยวปีใหม่ ไปชาร์จพลังให้เต็มที่แล้วค่อยมาลุยงานหลังปีใหม่กัน ส่วนการที่ดาวพุธจะยกเข้าสู่เรือนภพอริในวันที่ 25 ธันวาคม 2564 มันจะส่งเสริมค่ะ มันจะส่งเสริมในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานของคุณเพราะว่ามันเข้าสู่บริบทของเรือนภพอริเป็นหนึ่งเกณฑ์ของคำว่าอุดมเกณฑ์ของชาวปัสสาวะเกณฑ์ ปัสสาวะราศีราศีสิงห์เป็นปัสสาวะราศีมีดาวอยู่ในเรือนภพที่ 6 มันจะส่งเสริมให้คนราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คึกคัก แล้วก็ทั้งดาวเกตดาวอังคารแล้วก็ดาวพุธขยับอยู่ในแดนบริบทที่ดีก็เรียกว่าหลัง สิ้นปีไปเที่ยวซะไปพักผ่อนซะอยากจะไปไหนก็ไปเดี๋ยวเรามาลุยงานกันหลังปีใหม่อย่างนี้เป็นต้น ถือว่ามันโชคดีเรื่องอะไรสำหรับคนราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ในปลายเดือนธันวาคม 2564 เป็นภารกิจหน้าที่การงานค่ะ เป็นภารกิจหน้าที่การงานพร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะสร้าง พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะสร้างแต่ว่าเรื่องของ เงินทองเรื่องของรายได้ก็ไม่ถึงกับโดดเด่นมากนักก่อนจากกัน ฝากคำคมหนังสือทิศที่ 11 บทที่ 125 กล่าวไว้ว่า ในวันแดดร้อนบุคคลย่อมแสวงหาร่มเงาในโลกที่แข่งแย่งชิงดีกันบุคคลย่อมแสวงหาความเมตตากรุณาความเมตตากรุณาย่อมแผ่ความร่มเย็นเป็นสุขการเบียดเบียนต่อกันนำมาซึ่งทุกข์ร้อนการแข่งแย่งชิงดีนำมาซึ่งความกระวนกระวายมนุษย์นั้นมิได้ต้องการเพียงแค่ปัจจัยสี่ย่อมต้องการร่มเงาให้จิตใจได้พักอาศัยความซื่อสัตย์จริงใจย่อมนำความชุ่มเย็นมาให้ ความเมตตาอารีต่อกันนำมาซึ่งความสดชื่นรื่นเริงที่ใดไร้ซึ่งคุณธรรมที่นั้นไม่น่าอยู่จงเผยแผ่คุณธรรมให้บังเกิดบนหัวใจชาวโลกการเผยแผ่ธรรมเป็นทานทำให้โลกสงบสุขการเผยแผ่ธรรมเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่น่าภาคภูมิใจเป็นต้นเหตุให้โลกร่มเย็นเป็นสุขชีวิตไม่ได้ยุ่งยากนะคะ แค่เราถูกสร้างมาให้ยุ่งยากเท่านั้นเองใครจะขจัดความยุ่งยากออกไปได้นั่นคือการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่สุดยอดแล้วก่อนจากกัน หลายท่านตามหา ก็พอขำๆนะคะเล่นพอขำๆ เล่นพอขำๆกันค่ะ สำหรับใครที่เคยเล่นหลักหมื่นหลักแสนก็เหลือสักหลักร้อยหลักพันดูนะคะ ส่วนที่ใครไม่เคยเล่นเลยเผลอมาเจอวิดีโอนี้ก็ สัก20คูณ20พอได้ส่งท้ายปีใหม่ด้วยความคลึกครื้นขอบคุณทุกท่านที่รับฟังค่ะสวัสดีค่ะ